ของพี่หนูเปล่า อ่ะให้ เนี่ยพี่ให้เอง พี่ให้ของขวัญวันเกิด แกะแล้วเว้ยแกะแล้วเว้ยแกะแล้วเว้ย แกะแล้วเว้ยแกะแล้วเว้ยแกะแล้วเว้ย เฮ้ยแกะแล้วแกะแล้วแกะแล้ว อันนี้ของพี่หนูนะรู้ปะเนี่ย
มันถามแล้วว่าเบเบ้อยู่ไหนที่นำซื้อมาให้แล้วบอกยังไม่ได้ซื้อ
แกะเลย แกะใหญ่แล้วเด็กแกะแล้ว
โอ้ยขำมาก
อุ้ย
ดู
นี่ซื้อมาให้
กัด นี่หน้าส้มขำมาก
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
แกโนซื้อแล้วเบเบ้
ไม่ได้ดีแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยใช่ป่ะ
มีสนามด้วย
ไหนแกะดิ
นี่ไงสนามอยู่นี่
อุ้ย
กลับมาเล่นกันแบบนี้อีกแล้วเหรอวะ
อันนี้สนาม นี่สนาม
โอ้ ย
นี่ไง
อันนี้ก็สนาม
นี่ไงเบเบ้อยู่นี่เนี่ย นี่ อยู่นี่เนี่ย
ในเปเป้สองอันนะ
นี่ไง
เอาไว้แข่งกับเพื่อน
นี่ไงเบเบ้นี่
ในเปเป้สองอัน
นี่ มีอันนึง เดี๋ยวจะเอาสองอันอีก เดี๋ยวประกอบให้
เล่นเป็นเหรอยิว
เนี่ยเป็นเลขด้วยยิวเนี่ยดูดิ
เออ เล็กเล็กแตกไม่พังด้วย อันนี้ไม่พังด้วย
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยใช่อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย หนูรักกันอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะพี่หนู
ใช่ไม่เป็นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเบลนี้ด้วยดึง นี่เมย์มีเยอะเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงสิ
เอ้หนู
ใช่ไงวะ
พี่หนูอั อันนี้ของใครรู้ป่ะ
ของใคร ก็พี่ให้ยิวไง รู้ไหมเนี่ย
บนรถต้องมีบ้างไหมถอดเสื้อ
แป๊บนึง
แต่พี่หนูแกล้งหนูไง
พี่ไม่ได้แกล้งอะไรหนูเลย ใช่ไงวะเนี่ย
ยายดูดิ มันหย่อนออกมาแล้วอะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ย ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
น้ำต่อให้หน่อยดิ
เชนเลย
นี่
เชนแล้ว
ประกอบไว้ก่อน ล่าสุดเที่ยงกันแล้ว
ครับช่วงหน้าวันนี้พบกับทีมงาน
ให้เชนต่อแล้วนะ